ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็ พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็ รู้สึกว่า บรรยากาศเนาะ เย็นนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานเนาะเมื่อวานวันก่อนเนี่ยเกิดพายุนะครับ พายุฤดูร้อนเข้านะครับ เมื่อวานเนี่ยก็ถือว่าบรรยากาศนี่ครึ้มทั้งวันเลยนะครับอากาศหนาวด้วยนะครับ เช้ามาวันนี้ก็รู้สึกเย็นนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศเปลี่ยนแปลงเนาะยังไงก็ รักษาสุขภาพด้วยก็แล้วกันนะครับ วันนี้ก็เลย จะมานั่งวิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะก็เป็นการ วิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันจันทร์ที่ สิบ มีนาคม หกแปด นะครับ งวดวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ถือว่า กลุ่มตัวเลขเนาะชุดสองตัวที่ให้ไปเนี่ยก็ถือว่ามา สองงวดติดแล้วเนาะก็ไปเข้าล่างนะครับ อ่าก็ได้มาจากสองตารางเลยเนาะอ่าตาราง เลขกำลังวันเนี่ยเข้าล่างเนาะส่วน เลขจากสูตรเหมือนกันสองตัวนี่ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมนี่อาจจะได้ สามตัวไปด้วยเนาะเนื่องจากว่าตัวเลขในตารางเนี่ย จะมีสองมีหนึ่งมีห้าเนาะ ก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ สิบ มีนาคม หกแปด เนาะวันจันทร์นะครับ ลักษณะของสูตร จะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันจันทร์ที่ สิบ มีนาคม หกแปด นะครับ ในการวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมในวันนี้เนาะ ลุงตั่นก็ยังใช้วิธีการเทียบนะครับ กลุ่มตัวเลขนะครับจากสองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกนะครับก็จะเป็นผลลัพธ์นะครับจาก สูตรเหมือนกันสองตัวนะครับก็ กับ กลุ่มเลขกำลังวันนะครับซึ่งตาม สถิติที่ผ่านมานะครับก็ถือว่า ตัวเลขทั้งสองตารางเนี่ยนะครับเดินดีนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ มาทั้งสองตารางเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ลุงตั่นจะเอาผลลัพธ์มาวางในตารางเนาะเริ่มกันที่ ฝั่งสูตรเหมือนกันสองตัวนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ แถวที่หนึ่งนะครับได้ ได้ห้าเนาะ แถวที่สองนี่ได้สามนะครับ แถวที่สามได้หกนะครับ อ่าต่อไปก็จะเอา ผลลัพธ์นะครับไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ ห้าเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นหกนะครับ ฝั่งนี้เป็นสี่เนาะ สาม สามแล้วก็สี่ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นสองนะครับ เนี่ยแล้วก็แถวที่สามหก หกแล้วก็เจ็ดเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็น เป็นห้าเนาะอ่านี่ก็คือ ผลลัพธ์จากสูตรเหมือนกันสองตัวเนาะ ทีนี้มาดู กลุ่มเลขกำลังวันนะครับ อ่าก็จะแบ่งเป็น ตัวที่มาบ่อยที่สุดนะครับก็จะวางในตำแหน่ง เลขเด่นเนาะแล้วแล้วก็รองลงมาก็จะใช้ตารางที่สองข้างล่างนี้นะครับ ตัวที่มาบ่อยที่สุดนะครับก็จะเริ่มต้นที่ ตัวนี้เลยนะครับก็คือแปดนะครับ แปด เก้านะครับแล้วก็ศูนย์นะ รองลงมาก็จะเป็น เป็นห้าเนาะ เป็นห้าเป็นสอง สี่แล้วก็หกนะครับ จากการสังเกตเนี่ยตัวที่เหมือนกันเนาะ จะเป็นตัวรองเนาะ สี่ตัวนี้เลยนะครับก็จะมีสองมีสี่ มีห้ามีหกเนาะเนี่ย สองสี่ห้าหกนะครับ ก็ สามารถที่จะเอามาพิจารณานะครับเป็น ตัวเด่นได้เลย นะครับ เด่นเนาะ เด่น <coughs> ก็จะมี มีสองนะครับมีสอง มีสี่นะครับ มีห้าเนาะ แล้วก็เก้านะครับ ต่อไปก็จะ มาจับชุดดูเนาะ ลองมาจับชุดดูนะครับ จับชุดก็คือ ชุดสองตัวนะครับ โดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ เริ่มต้นที่ครูนี่เลย นะครับก็คือ สองสี่นะ สองสี่ สองสี่สองแปดนะครับ สองเก้าเนาะ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหก ห้าแปดนะครับ เก้าห้า เก้าหก อ่าแล้วก็ เก้าแปดนะครับ อ่าทีนี้ก็มาดู ชุดสามตัวนะครับ สามตัวนะครับก็จะมี ศูนย์ห้าหกเนาะ สองเก้าห้า สี่ห้าแปด ห้าสองสี่เนาะ แล้วก็หกห้าสอง อ่าก็เป็น กลุ่มตัวเลขนะครับหรือว่าชุด สามตัวสองตัวเนาะแล้วก็ กลุ่มเลขเด่นนะครับ ที่วิเคราะห์ได้จาก สองตารางนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์ แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถ จับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็ หลักการในการ วิเคราะห์ สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมก็ ลุงตั่นก็ใช้มาหลายงวดแล้วเนาะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก็ถือว่าการใช้วิธีนี้ก็ หลังจากที่ เทียบสถิติมาก็ถือว่าเดินดีมาโดยตลอดนะครับเพียงแต่ว่าการ ดึงตัวเลขมาวาง เป็นชุดสามตัวสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมนี่ก็อาจจะ ไม่ตรงตำแหน่งเนาะอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับแต่ว่าท่านที่ จับชุดเพิ่มเติมเนาะหรือมีความคิดเห็นแตกต่างจากลุงไปเนี่ย
ก็อาจจะโชคดีมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งก็ถือว่าสูตรในรูปแบบนี้เนี่ยยังสามารถวิเคราะห์ให้กับพี่น้องได้รับชมต่อกันได้อยู่นะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ